สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับร้าน BBB รถจักรยานไฟฟ้านะครับ วันนี้เราจะมาอัปเกรดเจ้าตัวรถจักรยานรถไฟฟ้า เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่น KT E9 วันนี้สีดำ วันนี้ผมจะมาอัปเกรดคืออันดับแรกเลยความต้องการของลูกค้านะครับ ก็อยากจะหนึ่งก็คือ แต่งสวยงามแล้วก็ มีความเร็วขึ้นมาด้วย ก็ผมเลยแนะนำว่างั้นเราใส่กล่องจูนตัวนี้เราจะใช้กล่องจูน EM80 ตัวนี้ครับ กล่องจูน v o t o y EM80 แล้วก็ใส่ยางซิ่งซิ่งหน่อยเนี่ยลายนี้ซิ่งซิ่ง เป็นลายนี้ใส่ 90/90 แล้วก็เราจะมาใส่ล้อแม็กสีทองตัวนี้พร้อมใบดิสเนี่ยฮะ แม็กสีทองตัวนี้ครับแล้วก็โช้คหลัง YSS ตัวนี้โช้คหลัง YSS สีแดง แล้วก็คันนี้สเปคจริงๆ ตัวรถจะเป็น 60 โวลต์ 20 แอมป์เราจะ เพิ่มกล่อง จูนเข้าไป แล้วก็เพิ่มเป็น 72 โวลต์ 20 แอมป์ เดี๋ยวเรามาประกอบแล้วก็มาดูการประกอบกันคร่าวๆกัน แล้วก็มา เดี๋ยวคันนี้ก็ มีเพิ่มอีกก็คือทำระบบสายไฟใหม่ เปลี่ยนคัตเอาท์ใหม่เป็น 80 แอมป์เพื่อที่จะรองรับอนาคตลูกค้าอนาคตแบบว่าเผื่ออยากจะขึ้นไปแบบแบตลิเธียม แล้วก็ อัพความเร็วให้มันเร็วขึ้นกว่านี้อีก โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีประกอบคร่าวๆกัน แล้วก็เดี๋ยวผมมาอธิบายขั้นตอนเล็กๆน้อยๆกันนะครับ อ่ะ ไป โอเค ตอนนี้เราก็ ประกอบ ติดตั้งกล่อง EM80 แล้วก็เป็นแบต 72 โวลต์ แล้วก็ทำระบบสายไฟใหม่ ใส่โช้คใหม่ ใส่ล้อใหม่ เดี๋ยวผมพามาดูไมค์แต่งก่อน อันนี้สวย นี่เปิดจอขึ้นมาปึ๊บ นี่ครับนี่ไมค์แต่งก็ตั้งค่าทุกอย่างให้มันไมค์ใกล้ๆเคียงกับ GPS แล้วครับที่ไปลองดูเนาะ เปิดไฟไฟสูงเนี่ย อันนี้ไฟสูง ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา แต่ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา แล้วก็อันนี้ สถานะแบตเตอรี่ อันนี้บอกโวลต์ครับ อันนี้ระยะทาง นี่ความเร็ว อันนี้เกียร์ นี่ครับ เกียร์ฝั่งนี้ 1 1 2 3 ก็ เดี๋ยวเราลองบิดดู บิดที่เกียร์1ดู อันนี้ติด P อยู่ เปิด parking ก่อน โอเค นี่ความเร็วเกียร์หนึ่งนะครับ ไมค์นี่มันล้อลอยเนาะ ไปลองขี่ดูก็ใกล้เคียงอยู่ครับ 40 กว่า ใกล้เคียงอยู่ ไปเกียร์2เกียร์3โอเค ประมาณนี้ก็สำหรับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เป็นตัว 72 โวลต์ 20 แอมป์ตะกั่วกรด แล้วก็เป็น มอเตอร์ 1,200 วัตต์ นี่ ผมว่า E9 ผมชอบไฟมันมากนะ สวย นี่ไฟหรี่ ไฟหรี่ก็สวย เปิดไฟ นี่ไฟสูงนะ แล้วก็ไฟต่ำปึ๊บแหมสวย ผมว่าสวยดี โอเค เดี๋ยวเรามา เดี๋ยว ตอนนี้ผมจูนเลยเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวผม ประกอบให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวผมมารีวิวบอกรายละเอียดอีกทีนึงครับสำหรับทั้งคันตัวนี้ว่าทำอะไรไปบ้าง โอเค เดี๋ยวประกอบก่อน ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเจ้าตัว KT E9 สีดำนะครับ ก็ส่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมมาบอกรายละเอียดคร่าวๆของตัวนี้ทั้งคันเลยดีกว่า ว่าเราทำอะไรไปบ้างสำหรับเจ้าตัว E9 ตัวเนี้ย เราก็ เปลี่ยนชุดแม็กใหม่ ชุดแม็กข้างหน้าเป็นสีทอง เป็นแม็กสีทอง แล้วก็เปลี่ยนจานเบรกจานเบรกแต่งหมุดแดง แล้วเราก็มาเปลี่ยนเจ้าไมค์แต่งเป็นไมค์ดิจิตอลตัวใหม่ไมค์แต่ง แล้วก็มีโช้คหลังของตัวเจ้า YSS YS ตัวไม่ใช่ sub tank ครับ แล้วก็เป็นกล่องจูน w o t o y EM80 แล้วก็คัตเอาท์80 แอมป์ส่งมอบลูกค้าไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย เราก็ทำการอัปเกรดจบงานไปแล้วครับ อยู่ที่ส่งความเร็วอยู่ที่ 81 GPS ผมว่าก็โอเคนะ กับเจ้าสเปคเดิมๆของ E9 ตัวนี้คือสเปคของเขาเป็น 60 โวลต์ 20 แอมป์อ๋อ โทษทีครับ ผมอัปเกรดเพิ่มแบตไปอีก 1 ลูกเป็น 72 โวลต์ เป็นแบตตะกั่วกรด เป็นแบตเดิมไม่ใช่แบตลิเธียม แต่เพิ่มอีกไป 1 แบตคือเป็น 72 โวลต์ 20 แอมป์กับกล่อง WOTOY EM80 เราก็จูนลงตัว balance กันหมดทุกอย่างแล้ว กับมอเตอร์ 1,200 วัตต์ ส่งความเร็วที่ 81 ผมว่าก็ โอเคนะ ถือว่าเป็นที่พอใจมาก ๆ เลยครับ โอเค ส่วนสำหรับพี่ๆ เพื่อนๆ ที่สนใจอยากจะมาอัปเกรดกับทางร้าน หรือว่าสนใจเจ้าตัว รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นไหน หรือมีรถอยู่แล้วอยากจะทำการอัปเกรดก็แจ้งเข้ามาได้ ว่ามีงบเท่านี้ผมทำอะไรได้บ้าง รถผมอยากจะขี่ให้ได้แบบนี้ ความเร็วเท่านี้หรืออยากให้ได้ระยะทางมากขึ้นใช้งบเท่าไหร่ อันนี้ผมก็แนะนำให้ได้ เพราะว่า เราก็มีรถไฟฟ้าหลาย ๆ รุ่น เพราะว่าทางร้านทั้งรับอัปเกรดรับซ่อม รับจูนหมดทุกอย่างครับ ยังไงก็ฝากติดตามกด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปนะครับ ผมก็อยากจะทำรีวิวเจ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทุกรุ่นเลย ทั้ง 2 ล้อ 3 ล้อ สกูตเตอร์ แล้วก็ 4 ล้อ ก็เกือบทุกรุ่นที่เป็น EV ทั้งหมด เนาะยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปดีๆถัดไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ